กลับมาคุยกันต่อนะคะชวนคิดชวนคุยวันพฤหัสบดีนี้นะคะพบกับพี่สุนันท์ศรีจันทราแล้วก็อาจารย์ชัยพันธ์ประภาสวัสดิ์ค่ะ
ครับ
ให้อาจารย์ชัยพันธ์มั่ง
มีเรื่องประชาสัมพันธ์นิด
ค่ะ
ให้อาจารย์ชัยพันธ์มั่ง
นึง เป็นแจ้งเพื่อทราบเข้าไปเกี่ยวข้องกับเขามา
ค่ะ อืม
เคยได้ยินไหมเมื่อปีที่แล้วเรื่องรถตุ๊กๆไฟฟ้ากำลังมา
อ่า
อ๋ออ๋ออ๋อ
แรงอะไรต่ออะไร
ค่ะ
อ่า
นายกเขาไปนั่งโชว์
เออ
ผมก็เลยเชื่อเขาเฮ้ยมันจะเป็นจริงนโยบายรัฐบาล
เออ ค่ะ
ก็มีพี่น้องพันธมิตรเราเนี่ยชื่อคุณทวีศักดิ์มุทาประพฤติ
อืม ค่ะ
ก็สนใจพาไปดูไปเจอกับบริษัท Clean Fuel Engineering Enterprise จำกัดเนี่ยนะครับมีพลอากาศโทมรกตชาญสำรวจเนี่ย
ค่ะ
อ๋ออันนี้เห่าฟ้าอะไรนะเห่าฟ้าอะไร
เป็นกรรมการ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเชื่อเลยโอ้ผมคิดว่าจะไปร่วมลงทุนด้วยทำสัญญากันเริ่มต้นจากซื้อขายบริษัทมี
เหรอ อ่า
ค่ะ
นายธเนศเลยอีกคนพุ่มโพเอาบริษัทมาขายต้องรีบก็เลย
เออ
อ่า
เอาซื้อบริษัทห้าแสนพอซื้อเสร็จบริษัทปรากฏว่าเอามรกตก็มาอยู่บริษัทนี้อีกมันเป็นคนเซ็นแล้วเขาก็จ่ายเงินให้ไปห้าล้าน
อืม ค่ะ ค่ะ
อ่า
แล้วบริษัทไม่ชอบมาปรากฏซื้อบริษัทแล้วแต่ไม่ได้มีติดบริหารเขาบอกอย่างนี้เลิกดีกว่าไม่เอา
อืม
ปีที่แล้วก็คุยกันว่าโอเคงั้นห้าล้านให้ไปทำไงห้าล้านเนี่ยเข้าไปบริษัท Clean Fuel Energy Enterprise เนี่ย
ค่ะ
อืม
ให้ไปก่อนเลยเซ็นเช็คให้ไปด้วยความไว้วางใจ
อืม
บริษัทยังไม่ทันเสร็จใช่ไหมเข้าไปเสร็จห้าล้านไม่ได้อะไรขึ้นมาเลยพอบริษัทเอากลายเป็นว่ามรกตก็มาบริหารบริษัทนี้อีก
อืม
ในธเนศก็ซื้อบริษัทแล้วยังมาเป็นผู้บริหารอีก
ค่ะ
แล้วไอ้คนที่เขาไปซื้อแล้วเขาก็บอกเฮ้ยอย่างนี้เขาไม่เอาด้วยถ้างั้นเลิกกันดีกว่าเขาก็เจรจากันนะเมื่อธันวาปีที่แล้วนะ
เออ เออเออค่ะ ค่ะ
มรกตเองบอกว่าอ๋องั้นเดี๋ยวจะคืนเงินให้ปีใหม่
เออ
นี่หนึ่งปีมาก็เลยต้องฟ้องแต่นี่เป็นคดีดำหมายเลขที่พหนึ่งศูนย์หกสี่ทับสองพันหกสิบเอ็ด
ค่ะ
ฟ้องกันแล้ว
โอ้เป็น
แล้ว
ว่าไม่
คดีความ
ไม่คืน
คืนเงินแต่ที่ที่โดนก็คือใครไหมบริษัทนี้มีมรกตชาญสำรวจมีนางเพลินพิศชาญสำรวจเมียก็โดนด้วย
โอ
เป็นจำเลยร่วมไปด้วย
้ ค่ะ
ก็ถ้าไม่จ่ายเขาก็สู้คดีกันไปแต่ถามว่าอายุแปดสิบกว่าแล้วเนี่ย
ต้องมาสู้กันสิ
อดีตเจ้ากรมนะทหารอากาศ
อืม
เจ้ากรมสรรพาวุธ คิดดูสิทำไมอ่ะเงินเนี้ยยังมาบอกว่ายังค้างอยู่ตั้งสี่สิบกว่าล้านตกลงกันจริงห้าสิบกว่าล้านอ่ะทีเลยจะซื้อเดี๋ยวนี้เอาพออย่างนี้เขาก็ไม่เอา
อืม อ่า ค่ะ
เขายังไม่ทันทำอะไรเนี่ยเงินจ่ายไปไม่ได้อะไรเลย
โอ้
มันก็ไม่มากนะห้าล้านนะแต่ถามว่ามันก็เยอะนะเดี๋ยวนี้
อืม อืมก็เยอะเยอะห้าล้านเยอะ เยอะดิ
ค่ะ
ปีนึงแล้วไม่คืนก็เนี่ยดอกเบี้ยอีกเป็นแสนละ
แล้วแล้ว แล้วเข้าไปทำอะไรอ่ะ
เขาต้อง เขาก็จะไปซื้ออะไรตอนนั้นโอ้โหกำลังโอ้โหรัฐบาลส่งเสริมใช่ไหมผลที่สุด
อืม
ค่ะ
ไม่มีใครเอา
ไม่เกิด
รถบริษัทแกเออแล้ววันนี้เห็นไหมตุ๊กๆก็เป็นปัญหากัน
ใช่
อืม
ได้ข่าวไหมออมสิน
อืม
ให้ปล่อยกู้ให้สหกรณ์
ค่ะ
สหกรณ์ไปมีสมาชิกไปกู้ปรากฏว่าโกงกันในสหกรณ์อีกคือ
ค่ะ
ฟ้องร้องกันไอ้สมาชิกสหกรณ์ โดนฟ้องตั้งแปดแสนทุกๆคัน
ทำไมเขาไม่คืนให้อ่ะ
ก็ไม่รู้นี่ไงก็นี่เขาเลยต้องฟ้องไงผมต้องไปเป็นพยานให้เขาด้วย
เออ แล้วห้าล้านไปอยู่ห้าล้านไปอยู่ไหนแล้วอ่ะ
ก็เลยต้อง
ก็เข้าบริษัทนี้ไปแล้วอ้างบอกไม่รู้เข้าไปให้อีกคนนึงในนี้เฮ้ยเขาโอนเข้าบัญชีเข้าบริษัทหลักฐานมี
เงินมันก็ไม่ได้หายไปนะ
อืม
เออใช่ไหม
<laughs> มันก็ต้องมี
คุณเอา
ช่องทาง
เออ
เข้าไปมีที่เอาไปคุณก็คืนก็สิมาบอกว่าสัญญาซื้อขายกันหกสิบล้านคุณยังต้องจ่ายไม่ครบก็สู้คดีไป
เส้นทาง
โอ้โห
ก็เป็นตัวอย่างนะครับให้เห็นแล้วคนเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เขาเชื่อถือไงที่ว่าเป็นระดับอดีตเจ้ากรมไปเลยแล้วที่เขาเชื่อคือเฮ้ยประยุทธ์นั่งรถ
เออเห็นเห็นเลย
ของมรกตเอามาโชว์ก็ด้วยเขาก็เออน่าจะไปดีเว้ยอ้างอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยแหละครับเป็นสิ่งที่ที่เตือนไว้กันแล้วกันใครจะทำธุรกิจเรื่องนวัตกรรมวันนี้มันมีเรื่องหลอกลวงเรื่องอะไรกันเยอะ
ไม่ไม่เด้อ ไม่ ไม่ดูดูหน้าดูตาคนด้วยนะบางที
ค่ะ
อืม
จะดูภาพทางสังคมอย่างเดียวไม่ได้เพราะที่เราเห็นเนี่ย
แต่บางทีดูหน้าดูตาบางทีมันก็เชื่อถือเนาะ
วันนี้เนี่ยบางบางทีที่เราเห็น
อ่านี่ไงนี่
ภายนอกเนี่ยทำให้เราเชื่อ
บางทีที่เราเห็นเนี่ยมันก็
ผมก็พาพาไปเจ็บกับเขาด้วยไงก็เลยต้องเอามาบอกให้ทราบว่าเนี่
อืมอืม
ค่ะ
ยมันเรื่องเป็นอย่างนี้ให้เรามัดระวังกันใครจะลงทุนกับใครเนี่ย
เออ ต้องดูให้ดีๆ
ก็ลองลองลองดูดิฮะไปไปคุยกับเอ่อบกที่พามาซิ
ค่ะ อืม
ว่าเพื่อจะเป็นข่าวนั่นไปหน่อย
ค่ะ
อ่
นะ
อืม
า
ว่าฟ้องแล้วเนี่ยเอาเรื่องนี้นะ
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
อาจารย์ผมแนะนำเธอให้ใ
ใช่ใช่ไปดู
อืม
ห้คนที่เสียหายเนี่ยนะ
ค่ะ
อ่า
อ่าให้ให้มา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 คุยกับนักข่าวกับ
ที่
อ๋อ
บกเขา
หนังสือพิมพ์
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
เพราะมันจะได้เป็นเป็นข่าวเป็นข่าว
อืม
คนอื่นด้วยจะได้ระวังเพราะไม่เราไม่รู้ว่าคนอื่นจะโดนแบบนี้ด้วยหรือเปล่า
คือเขาจะได้เตือนใช่ใช่ ถูกต้องถูกต้อง
อ่า
ก็อาจจะเห็นคนเป็นความน่าเชื่อถือระดับนายกมา
ถูก
อ่า
นั่งแล้วเห็นกันขนาดนี้ก็
ไม่แล้วก็
เขา
คิดว่า
คนที่มา
ก็อยากจะไป
โครงการ
ติดต่อ
ลงทุน
จะเกิด
นี่คนที่คุยด้วยพลอากาศโทอะไรนะ
ด้วย มรกต
อ่า
อืม
การสำรวจ
เป็นเรื่อง
อ่า
ผมก็ไปที่บ้านมาโอ้ยน่าเชื่อถือ
เป็นราว
อ่าอ่า
ค่ะ
อ้างเป็นประธานบริษัทนิชดาอะไรต่ออะไรจริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
อ่า ค่ะ
อ่าไม่รู้
อ่านี่
เออน่ามันก็ทำให้เชื่อถือไง
ค่ะ
อ่า
คุณนันทยาบอกว่าระบบขนส่งมวลชนที่ภูเก็ตเนี่ยจะได้เห็นไหมในชาตินี้นะคะมีอะไรบ้างเนาะของที่ภูเก็ตเนาะ
อืม
คือตอนนี้ทำในเมืองใหญ่ๆ
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรุงเทพเนี่ยทำมหาศาลเลย
อืม ค่ะ
อนุมัติกันแทบจะทุกเดือนเลยสาย
โน่นนะนี่
อืม
สีม่วงสีเขียวสีทองสีฟ้าสีอะไรไม่รู้แต่ถามว่าแล้วต่างจังหวัดล่ะ
ค่ะ เออ
ทำไมไม่กระจายเมืองออกไปทำไมไม่ให้ภูเก็ตเขาได้เชียงใหม่ทำไมไม่ทำขอนแก่นทำไมไม่ทำ
ค่ะ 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 อ่า
ระบบขนส่งภายในเมืองเนี่ยนะ
ค่ะ
โมโนเรลอะไรก็ดีเนี่ยมันควรจะต้องทำเมืองใหญ่ๆ
อืมค่ะเมื่อสักครู่เราคุยกันถึงเรื่องโรงเรียนเข้าตลาดหลักทรัพย์คุณณภัทรบอกว่าค่าเทอมเนี่ยสองหมื่นกว่าเรียนสองคนเนี่ยขึ้นค่าเทอมทีตั้ง สี่พัน นะคะ คุณวาสนาสวัสดีนะคะสวัสดีมาจากสวีเดนนะคะ คุณวิชัยบอกว่าเล่นกันยิ่งกว่าเด็กอมมือซะอีกพรุ่งนี้นี่นะคะ
อืม
คุณน้อยวารีบอกว่าลาดพร้าวเนี่ยมอไซค์อ่ะวิ่งบนฟุตบาทเลยวิ่งย้อนสอนก็มี
ผมก็เจอตรงหน้าโชคชัยอ่ะ
นะคะแซงซ้ายเนี่ยมีทุกวันเลย
เนี่ยเนี่ย
เพราะ
บีบแตรไล่ให้เราหลบด้วยนะบางทีเขาเขาบีบ
เออ ใช่เรา เราเดินเดินไปข้างหน้าเขามาข้างหลังบีบแตรให้ไล่เรา
เหมือนกับว่าถนนของเขาคนเดียว
คือคือฝรั่งฝรั่งบางค่าเขางงประเทศนี้กฎหมายมัน
ค่ะ นี่
มันมันอยู่ตรงไหนกันวะ
ไม่ไม่ไม่แต่แต่แต่มี
ขอขอบอกเพิ่มอีกนิดขอบอกขอบอกเพิ่มอีกนิดนี่นะบางวันนะบีบแตรไล่ให้เราหลบ บางคันแซงซ้ายได้ยังจะมาด่าเราอีก
เออ
<laughs> อารมณ์แบบนี้ไหมคะเออ
อืม
ใช่ถูก
เรามีความรู้สึกเลยว่าเออใช่ใช่ดิ
แล้วประเทศนี้มันวิ่งในถนนก็เต็มไปหมดแล้วไม่พอยังมาวิ่งบนฟุตบาท
คุณปรำ
ไม่เราเราได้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 แต่บ่นนะเพราะว่าคนจะเป็นอย่างนี้แล้วมันมีพัฒนาที่มักง่ายเห็นกับตัวนี้มากขึ้นนะ
ค่ะ เออ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามันไม่มีการที่จะเราลงในเรื่องของศีลธรรม
คือสำนึก
วัน
จริยธรรมวัฒนธรรม
กันเนี่ยสำคัญที่สุดเรื่องสำนึกในความรับผิดชอบ
วันก่อนยังบอกเลย ที่ขับรถย้อนสอนเนี่ยนะคะตำรวจนั่นแหละ
อืม
ขับรถย้อนสอนบ่อยเลย
นี่เขาก็เอารูปมาดู
ว่าวันนี้ที่ทำเนียบเนี่ยนะ
ค่ะ
เอ่อเสริมเลยทำเนียบมาเนี่ยมันจะเป็นสี่เลน
อืม
ซ้ายสุดคือเลี้ยวซ้ายเลยนะอีกสามเลนนี่ก็คือตรงได้แล้วก็ตรงได้
อันนี้มาจากยมราชใช่ไหมเนี่ย
นะ ไม่ไม่ใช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 ่
หรือว่าทางไหนคะมาจากยมราชผ่านเส้นพิษณุโลกมาใช่ไหม
ใช่ใช่ รถตำรวจเนี่ยเขาภารกิจอะไรไม่รู้
ค่ะ
นะเป็นรถตำรวจอะนะ
เขาประชุมประชุมสิ้นเดือนก็จะจอดสามคันซ้อน
ไม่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 ใช่อะเข้ามา ซ้ายเกือบสุดเลยนะเกือบช่องเลี้ยวซ้ายแล้วนะ
ค่ะ
นะแล้วก็ปาดเข้ามา
อ๋อ
ตรงที่จะเลี้ยวไปลานพระรูป
ค่ะค่ะ
นะแล้วก็เราก็อยู่เลนกลางอ่ะเรายึด ร่องที่ตรงที่สุดอ่ะไม่ต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้นะ
ค่ะ เออ
โอ้โหมาฝังเลยไปไม่ได้เลยจะบีบแต่บีบมันก็
บีบไปก็เท่านั้น
ไม่มีความหมายอ่ะก็เท่านั้นนะอย่าไปบีบแต่เลยอ่า
ค่ะนี่คุณประโมทบอกบางทีตำรวจเนี่ยแหละวิ่งบนทางจักรยานไปพร้อมๆกันกับวินมอเตอร์ไซค์เลยนะคะ
อ่า
ใช่ใช่
อ่ะเมื่อสักครู่ที่เราพูดกันไว้ว่าเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงกรณีที่บุรีรัมย์คุณวิโรจน์บอกว่าพอจะเดาได้ละเกี่ยวกับพระ
อ่า อืม
และความประพฤติว่าเหมาะสมหรือเปล่าใช่ไหมเอ่ย
และอะไร ไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่า
เรื่อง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 ขบวนการ
เรื่อง ไม้พยูงโอ
ไม้พยุงนะฮะ
มันเคย้มีมาหลายเที่ยวแต่เที่ยวนี้หนัก
คือคือคือ
ค่ะ
คือมันก็หลายหลายเที่ยวก็หนักนะ
อืม
อืม
คือไม่เกรงอกเกรงใจชาวบ้านไม่สนใจพระนะ
ค่ะ ค่ะ
มานี่ไล่ยิงด้วยนะใครออกมาเนี่ยจนหลายพื้นที่เนี่ยเขาเห็นมาเนี่ยชายฉกรรจ์ยกขบวนเข้ามาในวัดเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็ยอมถอย
อืม
เพราะไม่มีอาวุธจะสู้รบปรบมือ
นี่เขาใช้ชื่อแก๊งว่าแก๊งหนองบอน
อ่า
อ่ะ
แล้วพอเนี่ยเป็นที่วัดที่ ที่ขอนแก่น
ค่ะ
นะก็ปรากฏว่า มากันรถปิกอัพสามคันสิบกว่าคนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อาวุธครบมือตัดกันเรียบร้อยในวัดเลยนะฮะไม่ต้องเกรงอกเกรงใจใครมาแหลมมาพระยิงส่งอ่ะนะ
อืม ค่ะ
ตอนไหน
ปรากฏว่าประมาณสัก
ค่ำค่ำ
เที่ยงคืนกว่ามั้ง
กลางคืน
ดึกอ่ะค่ะประมาณเที่ยง
อ่า ดึกดึก
เขามากันอย่าง
คืน
เท่านี้
นี้เรียกว่ากองโจรเลย
อ่ากองโจร
ก็พระท่านบอกว่ามาตอนดึกๆอ่ะน่าจะประมาณเที่ยง
อ่า อ่า
อ่าอ่า
คืนอ่ะประมาณนี้ค่ะ
เลยเลยเที่ยงคืนแล้วแล้วก็พระก็รู้แล้วเอาละมาอย่างนี้นี่แล้วขับมาด้วยความเร็วไง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เห็นมีซุ่มๆมามองมาดูอยู่แล้วลาดเรา
อืม
มาดูก่อนแล้วมาถึงตัดเลยกลางคืน
อยู่แล้วมาดูอยู่แล้ว เขาเขาก็เลยพระนี่เจ้าวาดเนี่ยท่านก็เลย หลบออกไป
ค่ะ
อยู่ในที่มืดออกจากนอกวัดเลย
ค่ะ
ไม่บริเวณวัดออกไปไปซุ่มอยู่ป่าแล้วก็โทรศัพท์พอเห็นตัดปุ๊บนี่ตัดเลยนะไม่เกรงใจตัดไม้อายุร้อยกว่าปีอ่ะ
อืม
นะ ตัดเป็นต้นท่อนแล้วเริ่มเรียงส่งขึ้นรถ
แล้วเขาทำวิธีบวชไว้แล้วด้วย
บวชไปแล้วด้วยนะ
ค่ะ
ไม่สนใจ
พวกนี้ไม่สนหรอกพวกนี้ไม่สนหรอกคือพวกนี้ไม่สนนะ
อืม ขนาดของในวัดไม่เอา
คือเรื่องเรื่องเรื่องบวชเนี่ยเรื่องพระเรื่องอะไรนั่นมา
ถ้าคนมันจะทำไม่ดีมันก็ทำไม่ดีอ่ะมันไม่สนใจอะไรอยู่แล้ว
ขนาด คือแต่ว่าโอ้โหแบบ
อุกอาจมาก
อ่าพอตำรวจมานี่
อืม
แสดงตัวปุ๊บเนี่ย ใจเลย
เออ
คือตั้งใจมาใครขวางเนี่ยนะแล้วคิดดูนี่ขนาดตำรวจนะที่มีกำลังมานะมีอาวุธนะ
อืม
มันยังเอาอย่างนี้เนี่ยถ้าชาวบ้านไปเนี่ยมันยิงตายโหงหมดเลย
ค่ะ
อืม
นะ
คือแบบ
ก็แก๊งนี้ก็จับได้ตายไปหนึ่ง
ค่ะ
เหรอ
แล้วก็ล่วงไปหนึ่งจับได้สี่คนแล้วก็หนีไปได้คันหนึ่งก็ประมาณหกคน
อืม ค่ะ
ก็พูดง่ายถึงกับปะทะกันเลยว่างั้นนะ
ก็ ก็ โอ้ก็ยิงกันสนั่นอ่าอ่า
โอ้ยสาดกระสุนกันกลางวัดเลยอะค่ะ
แกง
อ่า
ไม่ใช่มอดไม้แล้วตัดกันตรงๆเลย
อ่าก็คือว่ามาเนี่ยพร้อมจะฆ่าคนอ่ะ
ล้นวัดเออ
เออพร้อมจะฆ่าเลยนะ
อืม
อ่าแต่ว่ามันไม่ได้เกิดที่ที่นี่ที่เดียวนะ
ค่ะ
มันมีทั่วไปหมดนะ
หลายเที่ยวแล้วเขาก่อนคือจับเอาปืนจ่อเลยเจ้าอาวาสอยู่เฉยๆ
แล้ว อ่า นี่มันเหมือนเหมือนกันในในต่างประเทศเลยนะ
ค่ะ
อ่า
อืม
คือมันอุกอาจแล้วก็ไม่เกรงกลัวกฎหมายนะเพราะว่า อาจจะ ถ้าจับได้
เดี๋ยวนะ
นายทุนใหญ่มาก
ค่ะไม่กำลังจะบอกว่าที่ไม่เกรงกลัวกฎหมายแบบนี้มันต้องมีคนที่
หนุนหลัง
ใช่ใช่ก็นั่นไง
อยู่ถูกไหม
แน่นอน
กำลัง
คะมันต้อง
ทุน
พูดอยู่
มีคน
ในทุน
กำลังพูดอยู่เนี่ย
ที่
สำคัญ
เนี่ยเนี่ยแล้วว่าไอ้มูลค่ามันมันมันคุ้มอะนะคุ้มที่จะจัดการนะนะ
ค่ะ
แล้วคนเนี่ยก็ตอนนี้เรื่องศีลธรรมเรื่องความกฎหมายเนี่ยเป็นเรื่องรองผลประโยชน์เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่
อืม ค่ะ
นะแล้วมันไม่ได้มีธุรกิจพฤติกรรมอย่างนี้เนี่ยที่มันแรงขึ้นนะ
อืม
อาชญากรนี่ที่มันแรงขึ้นไม่เฉพาะลักเล็กขโมยน้อยก็แรงขึ้นนะ
ค่ะ
แล้วก็มีมากขึ้นด้วยนะ นี่มันเพราะว่า ตอนนี้คนก็ ไอ้จริยธรรมสำนึก
ค่ะ
ในใจเนี่ยมันน้อยลงแต่เราก็
อืม
ไม่มีใครสนใจพัฒนาการที่เลวร้ายในเรื่องปัญหาสังคมแบบนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องอาชญากรรมนะ ทุกคนก็คิดว่าตัวเองไม่เกี่ยว
อืม
โดยเฉพาะคนมีอำนาจ
ค่ะ
เรื่องแบบนี้ไม่เกิดขึ้นกับเราแต่ชาวบ้านเนี่ยรับกรรมนะ
อ่า ใช่
ของหายเดี๋ยวนี้หมูเหมืออะไรวางไว้
ใช่
ส่งอะไรมันเอาได้เอาหมดอะนะ
คุณ
แล้วถาม
รถจักรยานทุกอย่างอะ
ดู แม่แม่เฒ่า
ค่ะ
อ่า
ทำนาเสร็จเกี่ยวข้าว
อ่า
กองไว้ตากที่ลาน
อืม พวกมา
เช้าตื่นขึ้นมา
พวกมาขนไปหมดเลย
คนไปตอนเป็นเดือนตีหนึ่งแกตื่นขึ้นมาดูนะ
คือ คือมัน
ค่ะ
ได้เสียงกอกแกกกอกแกกแกก็เอานอนไปอีกพักปรากฏว่าหลับไปเช้าตื่นมา
ค่ะ
ข้าวหายไปตั้ง
นี่มันตลกร้ายอะนะ
ค่ะ
เกือบเกือบหมดร้านอะที่ตากไว้อะ
มันตลกร้ายนะ
อันนี้อันนี้เกี่ยวอันนี้เอาข้าวมาตากเลยนะบางที่เอารถเกี่ยวข้าวมาถึงเกี่ยวของตัวเองใส่ถุงเกี่ยวของคนอื่นเขาใส่
เกี่ยวเสร็จแล้วตาก เกี่ยวไปเลย
เอ
ถุงเอาไปเลยกลางค่ำกลางคืนหมดกัน
อ เนี่ย เนี่ยมันมันตลกร้ายนะคือ
ค่ะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นแก๊งที่เป็นถือว่าเป็นแก๊งใหญ่แล้วกินพื้นที่สามจังหวัดอีสานใต้นะคะเนี่ย
อืม คือ คือ
ใช่
ตามข่าว
คือคือรัฐ
บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษเลยแก๊งหนองบอน
คือรัฐบาลเนี่ยควรควรจะแบบ มาผู้มีอำนาจอะนะ
ค่ะ
ทั้งหมดทั้งข้าราชการทั้งเนี่ยควรจะมาดูเรื่องนี้นะปัญหามันมันใหญ่ขึ้นนะแรงขึ้นปัญหาสังคมนะเห็นไหมจับ
อืม ค่ะ
สถานบันเทิงอ่ะ
คือ คือเรา
ค่ะ
เป็นสี่ร้อยห้าร้อยคนน่ะไปจุกตัวนะตีสองตีสามอ่ะ
เราไม่ให้กฎหมายมันเข้มเข้มแข็งอ่ะผู้ปฏิบัติกฎหมายก็เหมือนกัน
อืม ฮะ
มันมีเอี่ยวอยู่ด้วย
ค่ะ
ไม่งั้นอย่างผับพวกนั้นมันเปิดไม่ได้หรอก
ใช่ เนี่ยปัญหา
ถ้าผู้รักษากฎหมาย
อืม อืม
ไม่หลิวตาข้างหนึ่งหรือไม่ไป
ค่ะ
ปัญ
มีเอี่ยวกับเขา
ปัญหาใหญ่ปัญหาใหญ่นะอันนี้ปัญหาของเราเนี่ยคือประเทศเราเนี่ย มันก็รณรงค์เรื่องของปลอมนะสินค้าปลอมอะไรแล้วก็พยายามทำให้เขาเห็นว่า
อื
เราเนี่ยนะไอ้ละเมิดลิขสิทธิ์เนี่ยนะ
ม ค่ะ
ของปลอมเนี่ยเราปราบหมดนะพยายามจับนะ
ค่ะ
แต่ทำยังไงเนี่ยนะ มันจะมีหน่วยงานไหนสักหน่วยไหมอาจารย์
ทำอะไร
ที่จะมันปราบไอ้นักการเมืองของปลอม
ก็มี
ผู้นำประเทศของปลอมนะ
ใช่ใช่
นะ
ของปลอมเราเยอะบ้านนี้
เยอะอ่ะ
แต่ปรากฏว่าเชื่อไหม อะไรนะเขาโหวตกันที่เมืองนอก
อืม
ประเทศที่ประชาชนดีที่สุดน่ารักที่สุดที่เขาชอบมากที่สุดประเทศไทย
ค่ะ
เศร้าไหม
เฮ้ยเราเราภูมิใจ
อันดับหนึ่งนะชนะเลิศในโลกเลย
จะภูมิใจดีไหมเนี่ย
แล้วเราเราภูมิใจในความเป็นเป็นประชาชนนะแต่เราไม่ภูมิใจในการเป็นผู้นำ
เออ
เพราะประชาชนคือขนาดเราเดือดร้อนอย่างนี้นะถูกกดดันไม่
คือคือ
ค่ะ
ได้รับความยุติธรรมนะ
อืม
ไม่ได้รับโอกาสที่เท่าเทียมนะอภิสิทธิ์ชนเต็มไปหมดนะปัญหาสังคมเนี่ยนะ
เราเราอยู่กันได้เลย อืม
เราเรายังเป็นคนที่น่ารักได้เออเรายังเป็นคนที่น่ารักได้
น่าชื่นตาบาน ยิ้มแย้มแจ่มใสต้อนรับแขกทั่วโลกทำให้
นะ
เศรษฐกิจดีเลือกตั้งโปร่งใส
เขา อื
โอ้โห
ม
คุณพูดว่ายุคไหนมันจะเกิดขึ้นเนี่ยฮะเอาเอาจินตนาการมาพูดอย่ามโนดิ อย่ามโนดิ
ไม่
คือคือ
คุณนะพูดมโน
จริงอันนี้พูดเรื่องจริง
นักการเมืองก็ไม่เหมือนใครในโลกเขา
ฮะ
ไปเยอรมันก็พูดอย่างนี้เลือกตั้งของเรา
มันก็จะมีแบบ ของปลอม
เออ
ดีแน่นอน
เนี่ย นี่ถึงไม่อยากพูดเรื่องการเมืองมากเนี่ยมันโอ้โหเราไม่เห็นอนาคตเลยนะ
ค่ะ
แต่มันก็ต้องพูดเพราะว่าการเมืองมันเป็นเรื่องของทุก
สิ้นหวังจริงๆ
มันเกี่ยวกับทุก
คน
เข้าใจเข้าใจแ
เรื่อง
เอ
ต่วันนี้พยายาม
อ
ค่ะ
ที่จะเอาเรื่อง
เอาเรื่องบ้านๆบ้างดีแล้วเพราะว่าเดี๋ยวรอเจ้าใหญ่กลับมาเดี๋ยวเดี๋ยวใส่กัน้เรื่อง
โอ ค่ะอันนี้ก็พูดถึงกรณีของที่บุรีรัมย์ที่กลายเป็นว่าเป็นแก๊งใหญ่แล้วก็ทำการอุกอาจ
ครับครับ มัน มัน
ชนิดที่ว่าไม่กลัวเกรงเจ้าหน้าที่นะคะนี่คือกลางวัดในวัดก็ยังทำกันแบบนี้
ฮะ มัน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  มันมันก็ยกพฤติกรรมที่มันพัฒนาไงของอาชญากร
ค่ะ อืม
และพฤติกรรมที่พัฒนาของสถานบันเทิงหรือบ่อนการพนันหรืออบายมุขอะไรที่มันผิดและปัญหาสังคมเล็กๆขโมยน้อยนะมันจะอยู่มันจะไม่ไหวแล้วอ่ะ
คือเราก็ถึง
มันมันมันจะเหมือนบางประเทศเนี่ยนิคารากัวใช่ไหมที่คนมันต้องอพยพเพราะว่ามัน อาชญากรรมมันเยอะเพราะคนยากจนเนี่ย มันก็เลยต้องอพยพถิ่นกันนะ
ค่ะ แต่ปัญหามันจะอยู่ที่ว่าเวลาเนี้ยอยากจะลุกขึ้นมาปราบปรามอยากจะลุกขึ้นมาจัดการกับพวกบรรดาเอาเอาแค่กรณีเหมือนอย่างที่ตัดไม้นี่นะคะ
อืม
มันก็เจอต่อนะคะคือมันทำอะไรต่อไปไม่ได้เพราะมันเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังเป็นผู้มีอิทธิพลเป็นผู้ที่บอกเอาหน้าเอาเหอะยัง
ครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อะไรเนี่ย
เนี่ย
หน้าโยนโยนไปหน้าช่วยกันหน่อย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยก็ก็ดูดีนะฮะ
มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ผู้มีอิทธิพลนะมันมีได้ยังไง นะก็ทำไมมีไม่ได้ก็รัฐบาลยังเลี้ยงเลยดึงเข้ามา
คือ คือ คราวที่แล้วทำไมถึง
เจ้าพ่อเจ้าเพ่อเนี่ยอยู่ในพรรคอะไรนะอะไร
อ่าอ่า
อะไรของเขา
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละปปชรอะไรทั้ง
เออสังคมนี้ต้องการ
ดูดเข้ามาหมด
สังคมนี้ต้องการต่อต้านไม่อยากให้นักการเมืองเร็วๆเลยนะ
คือคือ
ค่ะ
ต้องใช้คำพูดเร็วๆเลยนะเป็นเจ้าพ่อเป็นมาเฟียในพื้นที่เนี่ย นะ ไม่อยากให้มีที่ยืนทางการเมืองไม่อยากให้มีที่ยืนในสังคมนะ
คือ คือ
ค่ะ
คือพ่อมันชั่วไม่เป็นไรช่างมันแต่เลี้ยงลูกมันแทน
แต่ดึงกันเข้ามา อืม
คือคนเราเนี่ยคือเป็นสมัยก่อนเนี่ยนะถ้าผิดอย่างนี้นะ ปานชีวิตเนี่ยเขาตัดสินกันเจ็ดชั่วโคตรเลยนะ
ค่ะ
ขึ้นไป สามลงมาสามและตัวเองอีกเป็นเจ็ด
ค่ะ
คือคือมันจะได้หมดพันไปไอ้เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ช่างมันเฮ้ยโกงชาติโกงโกงไหมถามบุญทรงอะโกงหรือเปล่าก็ศาลตัดสินแล้ว
อืม อืม
ค่ะ
กี่ปีติดคุกอะสี่สิบกว่าปี
แต่เราก็
เขาบอกลูกไม่เกี่ยว
เสร็จแล้วยังไง
แต่เราก็เห็นลูกเต้าของแต่ละคนเขาก็พากันมาเล่น
ลูกไม่เกี่ยว
ลูกไม่เกี่ยวแล้วแล้วแล้วลูกทำไมมาพูดอ่ะเขามาเพื่อช่วยพ่อ
การเมืองกันหมดเลยนะ เออ เออ
มันก็มาพูดนี่ก็อย่าไปยุ่งกับพ่อที่บอกว่าเป็นผมเป็นตัวผมเองแล้วก็จะไปลงพื้นของพ่อเลย
เออ
เออ
แล้วอะไรมีเกี่ยวข้องไอ้เจ๊เจออะไรตอนนี้เขาบอกว่า
เออ
อืม
ข่าวปล่อยมาเพ่นบังกฤษแล้ว
เออ
เออ
เออจริงเท็จอะไรไม่รู้แต่เนี่ยอย่างเงี้ยพรรคเพิกที่ตั้งมาก็โดน
อืม
ไม่มีเละเทะแล้ว
ค่ะ
แตกกระเจิงกันไปหมด
เจ๊ที่รวยที่สุดในประเทศไทย
เออเขาว่าอย่างนั้น
หรอโอ้
อืม
เราคงไม่มีโอกาสได้เป็นเจ๊กับเขาเลยอ่าค่ะ
อ่านี่ก็คือเนี่ยก็คือถามว่า แล้วมันจะมีอะไรใหม่การเมืองนี้
ค่ะ นี่เอ่อวัดทุกๆวัดที่มีต้นพยูงน่าจะวางแผนแบบนี้นะ
อืม อืม
อืมคือหมายถึงว่าถ้า
ทำไงครับ
อ๋ออ๋อแบบพระเจ้าวาดองค์นี้นะฮะ
เขาเข้ามา แบบพระ ค่ะ
ก็คือแจ้งตำรวจมาสอยซะเลย
ค่ะใช่ก็
อืม
คือ
ไม่ไม่อีกทีก็คือต้องเอาไอ้นั่นอะอะไรนะระเบิดไปพันไว้รอบต้น
เดี๋ยวเมื่อสักครู่มีคนเขาบอกว่ายังไงนะ
พอตกตกก็คือหน้าไดนาไมต์ไปพันไว้ใช่ไหมแล้วก็เอาผ้าห่อผ้าเหลืองคลุมมาอีกทีพอมันมาตัดก็
ค่ะ โอ้
จุดกดรีโมทเลย
อืม
อืมสอยเลย
จ่อยเลย
ค่ะ
อืม
จับ
บอก
จับตายเลยแล้วก็เอาผิดกับผู้บงการเบื้องหลังด้วยครับคุณวิโรจน์บอกนะคะ
อ่า
เอาไม้คุณก้อนดินบอกเอ่อเอาไม้แก้เอาตาปูสเตนเลสตอกให้ทั่วตัดไม่ได้แน่นอน นะคะ
ไม้ไม้ก็ตายอีก
อืม
สงสารต้นไม้เถอะ
ค่ะ อืมค่ะกฎหมายควรปรับเพิ่มโทษให้ทันยุคครับมีอุกอาจมากนะคะ
ขนาดนั้นเลย
ไม่เกี่ยวกฎหมายอ่ะมันเกี่ยวผู้รักษากฎหมายอ่ะไอ้ไอ้ไอ้นั่นนะ
อืม
คือ
โทษเบานะไอ้ขับรถไอ้บนฟุตบาทนะบาทวิถีนะโทษ
คือ
ค่ะ
เบาถ้าจะจับทุกวันเนี่ยนะ
ไม่ที่มัน
มันจะยอมมันจะ
แต่แล้วถ้าไปโดนลูกเต้าเหล่าใครมันขับไปชนเด็กนักเรียนอ่ะเห็นไหม
ค่ะ
ที่ลาดพร้าวอ่ะนั่นอ่ะ
เนี่ย
ใช่
ไปชนเด็ก
เดี๋ยวนี้ในทางด่วนใช่ไหม
นี่
ทางด่วนนะ
ค่ะ
ทางด่วนพิเศษเลยเนี่ยให้มอเตอร์ไซค์วิ่งกันระเบิดเถิดเทิงเลย
อืม ใช่ <laughs> รีบรีบบอกว่าใช่เลยนะคะ
ไม่ต้องอะไรวิภาวดีเนี่ยเขาห้ามบอกว่าวิ่งเลนนอกวิ่งเลนในเพราะมันมีข้างในก็อยู่
อืม เออ
อืม
แล้วใช่ไหม
ค่ะนี่
อืม
ไม่ให้มาวิ่งกันไม่ได้ออกมาวิ่งแล้ว แซงเราด้วยนะบิ๊กไบค์อะไรทั้งหลายแหล่นะเหยียบฟิ้ว
เออเออโอ้โหเลย
นี่
ตำรวจตามไม่ทันอ่ะมันก็ไม่กลัว
ค่ะ รามคำแหงนะคะมีนบุรีสองฝั่งวิ่งกันได้เสรีไม่รู้สน.มีนบุรีเนี่ยทำอะไรอยู่เออเขาฝากถามไปงั้นลองดูแล้วกันเนาะ
ไม่อะไรที่มันไม่ได้
จราจรที่มีนบุรี
อะไรที่ไม่ได้ตังค์ก็การปฏิบัติหน้าที่ก็จะหย่อนยานไป
แล้ว แล้วอีกเรื่องก็คืออะไรรู้ไหมอย่างกรณีอย่างเงี้ยที่ว่าใช้
ค่ะ
กฎหมู่แล้วก็ใช้ความรุนแรง
ค่ะ
ไอ้คลิปที่ว่ายึดรถอ่ะ
อืม
โอ้โหมันเข้าไปปิดหน้าล้อมหลังกระชากออกมา
อืม
ค่ะ
อืม
ซัดต่อยล็อกคอ ผมว่านี่คือความเลวร้ายของสังคมจนยังไม่ที่สุดกันอีกเหรอว่าอย่างเงี้ย
อืมอ่า
อืมค่ะ
ฮะ
อ่า
คือกฎหมายมันมีใช่
ก็เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้วัยรุ่นเห็นไหม
มันยึดได้ต้องใช้คำสั่งศาล
เห็นไงวัยรุ่นเห็นไหมโอ้โหมันลมตะกรรมมันอย่างกับหมูกับหมา
เออนี่ นี่ไงแล้วก็เนี่ยกลายเป็นอาชีวะแก้แค้นกันเนี่ยมันกลายเป็นแก๊ง
อ่า
ค่ะ
อาชญากรรมเลย
อืมคนจนเนี่ยลักเล็กขโมยน้อยไม่เหมือนในทุนโกงเป็นร้อยร้อยล้านแล้วก็ไม่ผิดกฎหมายด้วยนะคะอืม
อืม อืม อืม
ให้คุณ
อ้าว
แล้วแล้วยังไปยกยอปอปั้นอย่างที่ผมบอกไงถูกไหมถึงเมื่อพ่อโกงเสร็จแล้วไปเอาลูกเข้ามายกย่อง
ค่ะ อ่า คุณธนา ค่ะ เออ
จะให้เป็นสสแล้วไม่อยู่กับพรรครัฐบาลไม่อายบ้างเหรอเหรอทำอย่างเงี้ยสิ่งเหล่านี้
โอ
ไม่รู้สึก้อะไรกันมันเหรอ
คุณปาเลขาบอกว่าข้าพเจ้าอยู่สวิตเนี่ยออกจากบ้านลืมล็อกประตูก็บ่อยก็ไม่ห่วงเลยข้ามถนนก็สบายใจไปโรงพยาบาลคนก็น้อยก็สบายใจด้วยเออ
ไปอยู่ด้วยคนทำไงครับ
ปรากฏว่า ไป
เออ
<laughs> ขอกันดื้อๆเลยนะคะ
ขออาสาเลยอ่ะ
ไม่ตังค์ก็ไม่มี
เออค่ะ
เออ
เออโทษเบาเหมือนนุ่นจับแล้วก็ปล่อยเออ
ขอลี้ภัย
อืม
ค่ะ
อืม
เออคนโกงก็โกงกันไปร้อยล้านเมื่อสักครู่อ่านไปแล้วนะคะไม่มีอาหารริมถนนที่สวิตก็ไม่เดือดร้อนด้วยเหมือนกันนะคะโอ้คุณปาเลขาบอกเออน่าอิจฉาเหมือนกันนะคะเนี่ย
อ่า
นะคะอ่ะชีวิตดีเลยอ่า
เราพักกันก่อนไหม
พักก่อนใช่ค่ะจะพักกันก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อนะคะน่าจะมีเวลาคุยได้ไม่เกินสักสิบนาทีค่ะพักกันสักครู่ค่ะ